สวัสดีครับผม โอ้ ตอนนี้หญ้ามาแล้วนะครับ โอ้หญ้ามาแล้วครับ โอ้ล็อตแรกมาแล้วนะครับ
ต้องลองติดตามให้ดีครับ มาเลย
เต็มหลังรถนะครับผม
หญ้า
อันเซกาบาย
ครับผม
มาจากเซกานี่ครับหญ้าญี่ปุ่นนะครับผม
หญ้า มาถึงแล้วนะครับผม
โอ้จัดเต็ม
จิ้ว
จัดเต็มนะครับ
จิ้วจิ้ว
ยางใหญ่อยู่ใส่ได้หลายยางมันใหญ่
เดี๋ยวจะมาอีกอยู่ครับ น่าจะบ่พอยังขาดอีกหลายเติบอยู่ครับ
อืม
อืม
เพราะว่า
ที่แรกนึกว่า คิดว่าเป็นรถคอกได้ไหมนะ
อ๋อก็ใส่รถคอกมาเมื่อวานนะครับ พอดี
อ๋อ
เปลี่ยนคัน
อ๋อ โอ้ เมื่อวานนี่เห็นมาอยู่
บ่
แม่น
เอามาแล้วบ่เธอรอบหนึ่งอะ
หมู่บ้านว่าสิมาเฮ็ดแต่หมู่บ้านนี้
ครับ มันบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ครับ
รอบหนึ่งมาแล้วบ่
บ่ได้เฮ็ด
พอดี
ก็เลยได้เอาเมือคือเก่า
พอดีเปลี่ยนใหม่
แจกมา
ไอ้เพิ่มเพิ่มดินนะครับ
อ๋อครับ เพราะเมื่อวานนี่เห็นอยู่เพิ่นใส่รถคอกมา มาจอดอยู่นี่แหละ
อ๋อมาใส่รถคอกมา
แม่น เพิ่นบ่ได้ปลูกเมื่อวานนะเพิ่นก็เลย อันนี้ก็ได้ปลูก หย่ำเข้าไปแล้วหื้นเอ็มร้อยเข้าไปคอน
นี่นะครับรถรถขนหญ้านะครับ
ไปปูสนามบอลนี่เนาะ
มันหยาคนละอัน
อันนี้ก็ได้
มันบางโพดมันมันหลอกไว้
ใบใหญ่กว่านี้นะ
อืม นี่นะครับ มาแล้ว
นี่
เอาไปจับเบิ้งนะจับเบิ่ง
ไอ้พวกบัวได้บอก
นุ่มบ่นุ่มบ่เดี๋ยว
หญ้าอันนี้มันเอามาสองมือแล้วถ้าปกติมันเอามาแล้วปลูกพร้อมด้วยมันสินุ่มมันสินั่นมันได้
ได้อยู่ครับได้อยู่
แล้วมันบ่เป็นหยังดอก
อ่าโอ้งามงามงามครับ อ่า เดี๋ยวลองเทสเลยนะครับ เพราะว่าเราปูดินปลูกไว้แล้ว
สองแผ่นต่อตารางตีนตีนมันบอลถ้าบ่ขึงแนวบ่
ดีเดี๋ยวลอง กูได้เลยก็ได้
แค่ยกได้หรือไม่แค่นี้สองแผ่นต่อตาราง
อืม
ซ้ำนี่แหละครับเพราะมัน
สองแผ่น
เพราะมันติดเลยเขียวเลยล่ะมันเนี่ย
แผ่นหนึ่งพอดีเลยครับนี่
สามแผ่นพอดีเลย
สามแผ่น
อืม
แล้ว
พอดีเลย
รับสโลปพอดี
แม่น
เขาขึงแนวมันไต่พี่ความเป็นหยังมันจัง
อ่า บ่เป็นหยังนะแต่ตอนสุดท้ายเราจังขึงแล้วเราจังเอามีดไล่สับให้มันตรงเสียเลย เพราะว่า
อืมถึงแนว
ให้มันเลยกันเถอะ
ครับ
ถึงแนวลายลายเก็บขอบเนาะขอบราง
ประมาณ
บ่คือลักษณะเขาให้มันเลยกันเถอะ
แกมันเลยเทิงบ่
เอาบ่ต้องตัดนะ
คันเลยเทิง
เอารังไต่เป็นแนวเลย
คันเลยเทิงก็ปูจากไตขึ้นไป
อืมเอาตั้งแต่เป็นแนวไปเลยมันจังบ่ได้เกี่ยว
เอาสั่งก็ได้ครับเดี๋ยวเอามือ
อ๋อ ปูจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ
แต่มันหล่นก็ให้มัน
ล้นไปว่าข้างบนเราจะได้ปลูกหญ้าอยู่
เขาจังบ่ได้ตัด
ครับ ยังบ่ได้เสียเนาะก็มาถึงพอดีนะครับ ผมกำลังจะออกไปธุระ
โอ้ พอดีพอดีต้องถอยไปลงกัน <laughs> นี่
โอ้ยลงไปนำทางก็ได้หือถูกหายแล้วไปจะเทือนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมันจะ
น่าจะตามมาอีกอยู่ครับเพราะว่าน่าจะมีรถ
พอปูไปได้สักพักแล้ว
เนี่ย
มันจะมีคอมากิ่งตัวนั้นเลย
อืมเป็นแนวบดเนาะ
ตัวลูกกิ่งแม่นครับ ลูกกิ่ง
ต้องบดน้ำเนี่ยต้องบดน้ำ
เอามาอยู่ครับ
แนวบดเรียบบด
เพราะว่าเนี่ยพวกห้อยเท้าห้อยหยังมันจะเรียบเสมอกันไปเลยนะ
ครับผม นี่นะครับ จากทีมช่างปูนะครับ ทีมงานของช่างปูย่านะครับ จัดสวนหย่อมนะครับมืออาชีพนะครับผม
เมื่อกี้ก็เจ้าเคยอั่นเอาไปปูอยู่นั่นเนาะอยู่กกอกเนาะตัวเขาตัดมาแผ่นหน่อยกว่านี้เลยเดี๋ยวมาปูตอนนั้น
คนละขนาด
อืมบางๆน้อยๆพร้อมแต่สุดท้ายก็คือเก่าเรียบร้อย
โอ้แดดออกแล้วนะพี่น้อง พอดีเลยวะหยามาแดดออกครับ
เดี๋ยวพับครึ่งมาทั้งทีเป็นสามสามทบ
อันเขาจะเอาไปกรีด คมคมๆเนี่ย
เจ้า เอาเคยเห็นใจเอ็มไปเฮ็ดอยู่ได้ล่ะ
เออ นี่แหละ
ไปตัดน่ะหญ้านี่บ่
อันเดียวกัน แมนมาจากหมองเดียวกันปทุมธานี
อืมเขาเฮ็ดขายเนาะ
แมน
พื้นปูน
โอ้เขาปลูกแต่หญ้านี่บ่มีเขาเลยเด้
อืม
พื้นที่แถวน่ะ ทุ่ม
พื้นเขาพื้นของอิหยัง
คลองสิบสองสิบสามหญ้าไอ้ดินนี่แหละแต่ว่าบดอัดอย่างแน่นเลย
ปูนบ่ อืม
พื้นเขานี่บดอัดอย่างดีปลูก
ขุดนี่แทบสิบ่ได้เลย
ของหญ้า
มันสิเป่งๆๆ
โอ้ระบบน้ำเขาเป็นแสนมาเนี่ยระบบ
อันนี้ก็ต้องระบบเดินระบบท่อไว้นะหดตลอดเป็นสปริงเกอร์
น้ำ แม่น แม่นแม่น
เห็นว่าในสนามฟุตบอลน่ะ
อันนั้นเห็นเห็นได้บ่เห็นได้
เป็นระบบไฮดรอลิกอะนะทางพืดขึ้นมาแล้วก็นะอันนั้นน่ะก็ปุ๊บเก็บลงคือเก่า
ได้คือกัน
เบิดหลายนี่ก็กำลังจับระดับนะครับจับระดับเป็นแนวนะครับเป็นแนวของการปลูกหญ้านะครับ
นี่นะครับปูแล้วนะครับจะเห็นองค์ปู่ด้วยนะครับมุมนี้ สุดสวยเลยนะครับ เพราะว่าลายหญ้าสีเขียว จะเข้ากับองค์ปู่นะครับ
อันนี้ก็สั้นสั้นพื้นดิน อันนี้ก็เป็นชั้นพื้นดินขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนั้นก็เป็นชั้น ชั้นของเมฆ ชั้นของสวรรค์ก็มีหญ้าแล้วก็มีก้อนเมฆนะครับ
งามงามงาม ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับผม
ไม่นานไม่นานตัวความฝันใกล้เป็นจริงแล้วเนาะก้อนเมฆก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก้อนที่สองก้อนแรกนะครับผมเดินผ่านไปแล้วก็เหลือขั้นตอนขัดมันนะครับทำมันเป็นเงาวับไปเลยนะครับ ปลูกหญ้าเสร็จนี่น่าจะสวยเลยนะครับ รอดูนะครับความ
สวยสวยแน่นอนเพราะว่าสีเขียวมันจะตัดกับองค์ปู่
สวยงามวันนี้นะครับรอดูเลย รอติดตามเลยนะ
เพราะว่าองค์ปู่อยู่บนบนเนินด้วยมันจะเด่นมากเลย
นี่นะ
เพราะว่าเราทำสวนขึ้นไปนะครับ
เป็นเนินขึ้นมาอันนี้ก็สั้นสั้นพื้นดินไปก็เป็นสั้น
สวรรค์
สั้นสวรรค์
ก้อนเมฆนะครับ บนท้องฟ้านะครับ
เป็นองค์ปู่ก็อยู่บนก้อนเมฆนะครับ ผมไม่ได้อยู่บนก้อนหินนะครับ เอาแต่จินตนาการเอา
นี่ครับ
ยายเอาหยาลงมายายเลย
อ่าป๋าก็เตรียมรับงานนะครับป๋าบอกโอ้ยอย่างไงครับ
ขอบตัวเอง
แก้มอ้วนขอบ
เตรียมอ้วนเลย
มันขอบมาสิบแปด R สิบแปดสองหกห้าหกศูนย์สิบแปดโอเคนะครับผม อัปเดตล่าสุด เนาะซับนี้ก่อน ครบแล้ว